เฮ้ยทำอะไรอะปั๊บ
เออ
ทำอะไร แป๊บนึงแป๊บนึงเข้ารายการก่อน
เฮ้ย อ
เข้ารายการก่อืนนี่สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ม สวัสดีครับ
Facebook Live The Mall Lifestore งามวงวาน Chat and Shop นะครับวันนี้นี่เราอยู่กันที่ร้านไหนฮะ
ครับ ผม JIB ครับผม
กับอี พี ที่เจ็ดแล้วนะคะ JIB เราจะจัดสเปคคอมให้แรงถูกใจเหล่าเกมเมอร์เลยทีเดียวใช่ไหมอันนี้เล่น
ใครเป็นเกมเมอร์เนี่ยต้องดู
เล่นเกมด้วยหรือเปล่า
เล่นเกมครับ
เล่นเกมใช่ไหมก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยต้องการสเปคแบบไหนใช่ไหม
ครับผม ถูกต้อง
ถึงจะต้อง
รู้บ้างนิดเล็กน้อยๆฮะ
อ่า
ไม่ได้เยอะ
ส่วนเครื่องแรงเครื่องเร็วใช่ไหมการเล่นเกม
อ่า ใช่ครับ
อ่าวันนี้คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าเตรียมตัวเลยนะครับไลฟ์นี้เราจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆนะฮะให้คุณลูกค้าก็คือแค่ add ไลน์เรา ไอ ดี at call to order M งามนะฮะอ่าคุณลูกค้าก็คือทักแชทเรามาได้เลยนะครับก็คือเราจะมีแอดมินคอยบริการคอยตอบคำถามให้ลูกค้าได้ครบทุกอย่างที่คุณลูกค้าต้องการเลยคร
เอ็มงามนะฮะ นี่ ครับผมัไหน
บอ่ายังไง
วันนี้เรามาทำอะไรดีฮะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมใช่ไหม
เล่นเกม
ก็ต้องจัดสเปคเกมแรงๆเดี๋ยวพี่จัด
แต่จัดให้เหรอ
อ่าเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่เปย์ให้
อืมนี
สเป่คแค่ไหนสเปคอะไรยังไงบอกมาเดี๋ยวจัดให้ โอเคไหมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเรามีสเปคยังไงกันบ้างนะครับ
ได้ บาย เอางี้พี่
อ่ายังไง
คอมเนี่ยมันเก่ามากแล้ว
อ่าฮะ
ผมเล่นเกมมันกระตุกแล้วอะ
ครับ
ผมอยากได้คอมที่มันแบบเล่นเกมได้ทุกเกมอะ
อ่าเดี๋ยวพี่จะจัดสเปคแรงๆให้แต่ก่อนอื่นที่จะจัดนี่เรามีผู้ช่วยของเราสวัสดีครับพี่ต้อมคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
บ
สวัสดีครับ
ับ
อ่าพี่ต้อมเดี๋ยวน้องผมเนี่ยอยากจะได้แบบสเปคไม่ดีจัดคอมสเปคแรงๆให้น้องผมหน่อย
ได้เลยครับเกมอะไรเอ่ยที่อยากจะเล่น
ทุกเกมเลยพี่
ทุกเกมเลยเอาให้ได้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ ทั้งหมดเลย
บอกมาเลยเรื่อง budget ไม่ต้องห่วงเดี๋ยว
คร่าวๆเลย
ไปได้
พูดแล้วนะ
โอเค
อ่าจัดเลย
พูดแล้วนะ
ตามนั้นนะได้
ครับผม
เออ
เลยก็เริ่มต้นนะครับแค่เฉพาะ
ครับผม
ซี พี ยู ก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหมื่นถึงสองหมื่นบาทตรงนี้
อ่า
ถ้ารวมเบ็ดเสร็จแล้วไม่แพงเลยครับแปดหมื่นห้า
ฮะ
แปดแปดหมื่นห้า
แปดหมื่น
เดี๋ยว
พันบาท
ห้า
มี budget นี่พี่จะไปกลัวอะไร
ได้เลยทุกเกม
อ่าเอาจริงใช่ป่ะ
ใช
เอาจริง่
อ่าคุณลูกค้าครับแต่แปดหมื่นห้านี่คือเป็นเป็นสเปคที่แบบแรง
ใช่
จัดเต็ม
ทำได้ทุกเกมยันออกแบบบ้านเลยครับ
อ๋อ
<laughs>
ถ้าลูกค้าสนใจนะอย่าลืมนะครับ add call to order M งามนะครับก็คือสนใจของร้าน JIB คือเขารวบรวมแหล่ง ไอ ที Gadget นะครับไว้ไว้ที่นี่ที่ทันสมัยที่สุดเลยนะครับ
ครับ
อ่า
ยังไงพี่ไหวหรือเปล่า
ไหวไหม
ไหวอะไหวอยู่แล้วเพื่อน้องได้ได้สบาย
เออไม่ไหวผมไม่ได้กลับเลยเนี่ยไม่ใจนี่เราเนี่ย
เอ้ยใจเอาเลยจัดเลย
อ๋อเอานะ
โอเค
ได้เลยครับอ่ะเดี๋ยว
โอเค
แต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับพี่ที่ใจขนาดนี้
ให้เชิญ อ่า
เรามีโปรโมชั่นลดราคาให้นะ
คุณลูกค้าฟังดี
แปดหมื่นห้าพัน แพงไป ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นคอมที่แรง แล้วก็ได้กราฟิกอลังการที่สามารถเล่นได้ทุกเกมอย่างที่ที่น้องเขา
ๆอ่า อ่า
โอ้
ต้องการเลย
พี่โอเคแล้วมีโปรโมชั่นเนี่ยคือ
จากประมาณแปดหมื่น บาท
ครับ
เหลือเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทว้าว
เย้
เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย
โอเค จิ๊บจิ๊บ
เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย
จิบจิบนะ
อ่า
จิบนะ จิบ
เอาเลยพี่
เห็นบอกสเปคแรงขนาดนั้นได้ทุก
เลยอ่า
อืม
เกมเพื่อน้องพี่ไปได้หมดพี่ต้อมครับก่อนที่จะไปจัดสเปคคอมอ่ะเบลอยากรู้ประวัติความเป็นมาของร้าน
ได้อะไรบ้าง
JIB ก่อนนิดนึงฮะช่วยพี่ต้อมเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ทางเราก็ได้จัดจำหน่ายสินค้าคอมพิวเตอร์นะครับ แบบไลฟ์สไตล์นะครับ อ่า มาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับมีสาขาถึง
ครับผมยาวนานมากเลยเนาะ
หนึ่งร้อยสี่สิบ สาขาทั่วประเทศไทย
ว้าว
ก็สำหรับ อ่า สาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานตรงนี้นะครับ เราก็เปิดประมาณเกือบ สอง ปีแล้ว
ครับผม
นะครับ
อืม
ก็กรกฎาคมที่จะถึงนี้ก็จะครบ สอง ปีพอดี
โอ้โห
ครับผม สำหรับลูกค้าที่ซื้อในไลฟ์นี้นะครับเรา
ครับผม อ่าเฉพาะในไลฟ์
อ
ตั้งแต่
นะ
ืม
ห้าพัน บาทขึ้นไปเรามีของพรีเมียมต่างๆในนี้เลยนะ
อ่า
อ่
ครับผม
ไหนฮะอยากดูจังเลย
า
อ่าในช่วงสถานการณ์อย่างนี้ก็คือ
ครับผม ไหนสิ เอ้ ย
ใช่
อันดับแรก
โอ้แมสเหรอฮะ
แม
นี่แม้เจ
อ๋อมีสกรีนด้วย
บี
คร
จี เอ
อันันี้
บ
บี นะฮะ
ซื้อยังไงบ้างครับถ้าเกิด
ก็อันนี้สำหรับลูกค้าที่มาซื้อก่อนสินค้าจะ อ่า ก่อนของของพรีเมียมจะหมด
อ่า
อ่า
อ๋อ
ก็คือ
โปรโมชั่นเลย
มีจำนวนจำกัดมีจำนวนจำกัด
ก็คือซื้อสินค้าอะไรก็ได้
ตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไป
อ่า
สองพันบาทขึ้นไปจะได้รับแมสใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็มี
แล้วก็
อืม
อะไรอีกฮะ
ครับ ก็ถ้า ถ้าหากว่าซื้อตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป อื่นๆอีกก็จะมีในเรื่องของกระเป๋าผ้า
นี่
กระเป๋า
กระเป๋า
อ่า เน้นตามสถานการณ์นะครับ ลดการใช้ถุงพลาสติก
อ่าเดี๋ยวพี่แกะให้
อ่า
จริงหรือเปล่า
จริง
ปึ๊บ
ไหน
นี่
นี่
นี่แล้วก็มีอย่างนี้ด้วย
คุณลูกค้ากระเป๋าเขาเนื้อผ้าดีด้วยนะอันนี้คือของแถมนะครับช็อปเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ครับห้าพันบาทขึ้นไป
ห้าพันบาท
ห้าพันบาทได้กระเป๋าผ้านะครับอ่า
ครับ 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 กระเป๋านี้ด้วยอ่า
แล้วมีอีกไหมฮะนี่
มีแล้วก็สุดท้ายนะครับ มีเสื้อยืดเก๋ๆ
นี่
มีกระเป๋าแล้วก็เสื้อยืดอีก
เข้ามาด้วย
กระเป๋าอันนี้แล้วอันนี้กระเป๋าคือได้ตั้งแต่เท่าไหร่ฮะ
ก็ ห้าพัน บาทขึ้นไปเหมือนกัน
อันนี้ก็ห้าพันบาทได้กระเป๋าตัวนี้กับกระเป๋าตัวนี้
ใช่ ใช่ แล้วก็มีเสื้อยืดด้วย
นี่ แล้วก็นี่มีเสื้อยืด
นี่
JIB อันนี้คือเป็นของพรีเมียมเฉพาะไลฟ์เท่านั้นนะครับคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าช็อปนี่คืออันนี้พี่ได้หมดเลยใช่ป่ะเพราะพี่เกินอยู่แล้ว
เฉพาะไลฟ์เท่านั้น ได้หมด
ได้หมด
ได้หมดทุกชิ้นนะฮะได้หมด
<laughs> แต่ต้องหนึ่งใบเสร็จนะ
อ่าต้องหนึ่ง
อ๋อหนึ่งใบ
อ่าจะซื้อ
ใบเสร็จนะ
เสร็จ
หลายๆชิ้นก็ได้ก็ได้ได้ทุกอย่างเลย
อ่า
แน่นอนวันนี้เราซื้อแบบเยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่เขาเตรียมจัดสเปคไว้ให้แล้ว
ได้แต่เนี่ยของพวก
ใช่
ยังไง
เนี้ยพี่จะเอาไปใช่ไหมแต่มันมีจำนวนจำกัดนะบอกเขาด้วยนะต้องรีบมา
ใช่
ใช่มีจำนวนจำกัด
เอา
เฉพาะไลฟ์นะคุณลูกค้า
นะครับ
at call to order M งามนะครับคุณลูกค้าทักแชทมาหาเราได้เลยนะครับสนใจตัวไหนพี่ต้อมพร้อมจัดสเปคให้เลยครับอ่าเมื่อกี้นะครับเราก็ผ่านเกี่ยวกับโปรโมชั่นของพรีเมียมกันแล้วนะครับพี่ต้อมช่วยจัดสเปคแรงๆให้น้องผมหน่อย
ครับ ผมเอาแบบเล่นได้ทุกเกมอ่ะพี่
เล่นได้ทุกเกม
อ่า
ได้เลยครับ
งบไม่จำกัดครับเปย์น้องสุดฤทธิ์
ไม่จำกัด โอเคครับ
อ่า
ได้เลย เดี๋ยวจัดให้
จัดเลยฮะ
ครับ
โอ้โห นี่น้องรักของเรารักมากเลยใช่ไหม ซี พี ยู ตัวนี้ นี่ครับ ถูกใจเลยใช่ปะ
จะเอากลับบ้าน
จะเอากลับบ้าน อ่ะพี่พี่ต้อมที่อธิบายให้ฟังว่าสเปคแรงๆ
ครับ
สำหรับคอเกมนี้คือตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับ
โอ้โห ดูสวยงามมาก ชอบปะ
เอาเลยพี่อธิบายเลยพี่ผมอยู่เนี่ยแหละ
อ่ะ
โดยปกติแล้วนะครับที่เมื่อสักครู่ที่เราจัดกันไปประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าในสเปคนี้นะครับ
ครับ
ได้ถึง Ryzen Series ล่าสุดก็คือ Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์
โอ้โห
พร้อมมาด้วยแรม สิบหก กิก ตรงนี้รับรองว่ากระโดด พับจี กันได้ไหลลื่นอ่า
อ่า
อืม
กราฟิกการ์ดหรือการ์ดจอเนี่ยที่ทุกท่านต้องการ หวังหมายปองเลย
อ่า
ตัวนี้ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ รับรองว่าลื่นมองไกลส่องไกลยิงได้เป็น สิบ สิบ
เป็นไง
ผมเอา
แน่นอน
บ้าง
ผมเอาฮะ
ฟังสเปคแล้วถูกใจปะ
ผมเอาผมเอา
ราคาอีกรอบนึงครับพี่
ครับ ราคาโดยปกตินะครับ ในสเปคนี้ถ้าไปจัดตามหน้าสาขาหรือตามร้านค้าโดยทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่
ครับผม
แปดหมื่นเจ็ดร้อย บาท
อืม
แต่ถ้าซื้อในวันนี้สั่งซื้อออนไลน์กับทาง เจ บี หรือมาซื้อกับที่หน้าสาขา เจ บี เรามีโปรโมชั่นนะครับ เหลือเพียง เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
นี่คุณลูกค้าครับ
ประหยัดไปได้ถึง หกพัน บาทเลย
เฉพาะไลฟ์นี้ด้วยนะ คุณลูกค้า add มาเลย add call to order M งามนะฮะ คุณลูกค้านี่ขึ้นมาปุ๊บ
ข้างล่างนี่เลย
สนใจ สเปคนี้
ครับ
คุณลูกค้าแคปมาแล้วก็ส่งให้เลย แล้วก็จะมีสเปคที่พี่ต้อมอธิบายให้จัดส่งให้คุณลูกค้าได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
สุดยอดมากๆ เอาป่ะ โอเคป่ะ
เอาเอา
อ่าเท่านั้นยังไม่พอ
อ่า
อ่
ยังไงฮะ
งบอีก
า
หกพัน บาทตรงนี้ไหนๆก็เหลือแล้วใช่ไหม
ครับผม
ไปให้หมดเลยครับ ถ้ามีเครื่องดีๆแล้วต้องมีเมาส์ดีๆด้วย
เอ
โอ้โห
นี
นี่
อ
มันจะปริ้งมาเลยเป็น่ เมาส์ดีๆ เมาส์นี้คือพิเศษยังไงบ้างครับ
ยังไงครับพี่ต้อม
ก็ตัวนี้นะครับ ตั้งมาโครได้ เราอยากจะ
อืม
อ่า เรียกว่าทำให้ได้เปรียบผู้เล่นท่านอื่นนะอ่า
อ่า
หรือจะ จะเรียกว่าโกงก็ไม่ ไม่อยากจะพูดนะไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้พี่
เรียกว่าได้เปรียบทำให้ได้เปรียบ
ก็คือได้เปรียบก็คือแบบ
ใช่
ยิ่งมีเมาส์ดียิ่งได้เปรียบน
เอ
ใช่แล้
ะ
อตัวนี้เห็นว่ามีโปรโมชั่น
ว ใช่ครับ ตัวนี้
ยังไงฮะตัวนี้
ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเมาส์ที่ทำให้ผู้เล่นได้เปรียบกับผู้เล่นท่านอื่นนะครับ จากหนึ่งพันเก้าสิบ
อ่า
บาท เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าครับ ราคาไม่ถึงพันเลยนะฮะ โอ้โห กับเมาส์ตัวนี้นะครับ
นี่
ใช่ครับ
นี่ทักแชทมาหาเราได้เลยนะครับ
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ
ยังไงอีก
มีอีกเดี๋ยว
มีเมาส์ดี ได้เปรียบผู้เล่นคนอื่นแล้ว
ครับผม
อืม
ทิศทางเสียงก็สำคัญ
โอ้โห
โอ้
ดังนั้นจะขาดหูฟังดีๆไม่ได้ก็คือตัวนี้ครับ
โห
นี่ตึงตึง
นี่
Razer Hammerhead ตัวนี้เลยนะครับ
อ่า
มีเมาส์ดีแล้วต้องมีหูฟังที่ดีเพื่อแยกทิศทางเสียงอ่าฝ่ายศัตรูด้วย
อ่า
นี่คือเสียงทงเสียงเท้าที่เดินเนี่ยรู้หมด
ใช่แล้วไกลๆรู้หมด รถมาจอดปุ๊บรู้เลยมาจากทางไหน จัดไป ตัวนี้นะครับจากโปรโมชั่นจาก
อืม
พันสองร้อยเก้าสิบบาท
ยังไงครับ
เหลือเพียง
เหลือ
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
โอ้โหคุณลูกค้าครับ เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ทักแชทมาหาเราได้เลยนะครับ at call to order M งามนะครับคุณลูกค้าครับ
อ่ะ ครับผม โปรโมชั่นลดถูกมาก
อ่า อันนี้ก็คือแบบเป็นสีนี้นะสีเขียว
ใช่เลยธีมเขียวดำ
โอ้ทีมเขียวแดงคือแบบ
อือหืออยากรู้จริงๆบริษัทนี้ขายขาดทุนกันหรือไงนะฮะ
ดีมาก ไม่เขาแบบ
<laughs> เรายินดีเรายินดี special
special โปรโมชั่นสำหรับ
อืม
promotion สำหรับวันนี้นะครับ
ลูกค้า ไลฟ์เท่านั้นนะครับอ่า
ครับผม
แล้วมีอะไรอีกไหมฮะที่อยากจะนำเสนอแบบ
แน่นอนครับ
มี ซี พี ยู แล้วเมาส์ที่ดีแล้วหูฟังที่เจ๋งแล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
การออกศึกนะครับ ในแต่ละเกมนี่จะใช้เวลานานมากสำหรับ
ใช่ อ่า
ครับ
professional อย่างน้องเขานะครับน่าจะต้องอยู่เกมละประมาณ
ฮะฮะ
สามสิบ นาทีเป็นอย่างต่ำดังนั้นการที่เราเล่นเกมนานๆ
อ่า ก็คือ
อาจจะมีการเหนื่อยล้ากันได้ใช่ไหมฮะ
อืม
เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ
ยังไงครับ
เก้าอี้ gaming ครับ
อ๋
โอ้โห
ตัวนี้เลย
อนี่
แน่นอนเล่นเกมก็ต้องคู่กับเก้าอี้ที่แบบ
ใช่นั่งสบาย
นั่งสบายใช่ไหมนะอ่ะเอ้ยนั่งนั่งนี่อ่ะลองนั่งลองนั่งดูว่าแบบเอ้ยสบายจริงเปล่า
นั่งไม่เห็นสบาย สบายจริงอยู่
เป็นไงรู้สึก
มันมันปรับได้ไหมฮะตัวนี้
ปรับได้ครับ ปรับระดับความสูงได้ด้วยนะอ่า
อ๋ออยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ
นี่คุณลูกค้า
นี่อ้าวได้เลย
ง่วงๆอยู่สามารถปรับนอนได้เลยนะฮะ เฮ้ยนี่สบายมากเลยปะ
เอาฮะ
เอาใช่ปะ
เอา
อ่ะไหนลองปรับขึ้นแบบปรับนั่งแบบมีมีกี่ระดับครับการปรับนั่ง โอ้ปรับได้สุดเลย
โอ้ยมัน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 เกินไปไหมฮะอันนี้
อันนี้เกินไปนี้เกินไปแบบนั่งสบายๆให้ลูกค้าดูหน่อย
อ๋อโอเค
นี่การเล่นเกมแบบสบายๆ
นี่ฮะ
โอ้โหเท่มาก เอาไปยังไงบ้างนั่งสบายเปล่า
ดีฮะ
ดีใช่ป่ะ
ผมว่าผมได้เก้าอี้ตัวนี้ไปผมไม่เล่นเกมหรอก
ทำอะไร
ผมหลับ
ไม่ต้องแบบเล่นเกมด้วยหลับด้วย เพราะว่ามันนั่งสบายมาก
อ๋อใช่ใช่ใช่
ราคาเป็นไงบ้างครับพี่ต้อม
ครับ จากวันนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษก็คือจาก หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง หมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นครับ
คุณลูกค้าเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าทักแชทมาหาเราได้นะครับ ถ้าเกิดสนใจเก้าอี้โปรโปรตัวนี้นะฮะสบาย
ลดลดทุกอย่าง
ลดทุกอย่างโปรทุกอย่างนะครับ
อืม
แล้วเราก็ยังมีอีกใช่ไหม
มีครับ
นี่
เมื่อเมื่อเหงาเราต้องมีเพื่อนอ่าชักชวนเพื่อนร่วมทีมมาดูเราเล่นนะครับ
นี่ เป็นไง
เป็นเด็กเกาะเบาะก็ได้ หรือจะให้นั่งเล่นข้างๆก็ได้นะครับ
เด็กกอ
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ จาก ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
อ่าเดี๋ยวผมลองนั่งดู
อ่า
ปึ๊บ
หวานแหวว สไตล์หวานแหว
อ่
นี
วอ่
า
่
า ก็ต้องรู้แล้วนะว่าคู่หูจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เหมาะมาก
ฮันแน่
อ่า
อ่าปรับได้เหมือน
เออ
หวานๆอย่างนี้นะครับ
กัน
นั่งนุ่มสบายอย่างนี้นะครับ
เฮ้ยแต่สบายจริง
จากห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ราคายังไงมาฮะ
เหลือเพียง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
ลดไปพันหนึ่งเลยเหรอ
สี่พัน
หนึ่ง
พี่
สี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นคุณลูกค้าทักแชทมาหาเราได้เลยนะครับนี่ครับ
พันบาท
add call to order M งามนะครับคุณลูกค้ากับเก้าอี้ที่แบบนั่งสบายๆอย่างนี้อันนี้ก็เป็นตัวแบบสเปคลงมาหน่อยเนาะแบบว่าแต่ก็นั่งสบายเหมือนกันนะแล้วเกิดใครอยากจะได้แบบ advance คือตัวนี้เลย
ใช่จ้า ใช่สบายเหมือนกันครับ ใช่ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ อ้าววันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่ต้อมมากๆเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากฮะ
ที่มาแนะนำเราให้ความรู้แล้วก็น้องผมเนี่ยอยากซื้อละ
ใช่ อ่า
อ่า
ไม่ใช่น้องต้องพี่ซื้อให้น้อง
อ่าพี่อยากจะซื้อให้น้องน้องอยากได้อะไรพี่จัดให้
เออเอาเอาเอาเก้าอี้ด้วยนะ
ครบทุกเซตใช่ป่ะ
โอเค
โอเค
ได้
อ่าคุณลูกค้าถ้าอยากได้จริงๆนะ
โอเค
add call to order นะครับ M งามทักแชทมาหาเราได้เลยนะครับนี่แอดตรงนี้นะฮะกับ
ครับผม ตรงนี้ฮะ
เจ ไอ บี จัดสเปคคอมแรงถูกใจเหล่าเกมเมอร์แน่นอน
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้อมมากนะฮะที่จัดสเปคคอัมให้ขอบคุณมากครับ
คร บขอบคุณครับ
ครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกับเพจ The Mall Thailand นะครับผมแล้ว อี พี หน้านะครับจะเป็นอะไร
อ่า
ฝากติดตามด้วยนะฮะ
อ่าเดี๋ยวได้เวลาแล้วเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ให้
ไปฮะพร้อมนะฮะ
อ่าจัดไปแล้วครับเชิญเลยครับไปแล้วนะครับเจอกัน
เจอกันครับพี่
อี พี หน้า